สวัสดีครับในคลิปนี้ก็กลับมาในเรื่องต่อเนื่องกับ สมาร์ทฟาร์มนะครับ พอดีไปติดอยู่ที่ วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับ มันก็มีอยู่สองวาล์วนั่นแหละก็คือ solenoid valve กับ electric motor ball valve ก็คือ ball valve ไฟฟ้านะครับ เราเรียกมอเตอร์วาล์ว ไอ้ solenoid valve ไม่ใช่ปัญหานะครับ ค้นดูวิธีการทำงาน อ้าว ก็เคลียร์นะครับ แต่ว่ามาติดใจอยู่ที่การทำงานของ บอลวาล์วไฟฟ้านะครับ เอ้ย มันทำงานยังไง ก็ไปค้นนะครับ ก็สิ่งที่สงสัยก็คือตอนต่อไฟ อ่าบอลวาล์วมันจะเปิดนะครับ อันนี้พอเข้าใจได้ก็คือต่อเข้ากับมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะเปิด พอเปิดไปเราก็ตั้ง limit switch ไว้สักที่หนึ่งนะครับ ที่ต้องการให้มันหยุดปกติก็คือ เก้าสิบ องศานะครับ มันก็จะวางกัน เก้าสิบ องศา พอมันไปกด limit switch นะมันก็จะหยุด อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ หลายๆ คนดูหลายๆ คลิป เออ ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเราปลดสายไฟออก อ่า พอหยุดต่อสายไฟ เราจะเห็นว่า บอลวาล์วมันสามารถหมุนกลับได้ อ้าว งงแล้วทีนี้ มันเอาพลังงานจากไหนมาหมุนมอเตอร์นะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันติดสปริง ไม่มีทางหรอกนะครับ เพราะว่ามันได้ยินเสียงมอเตอร์อ่า หมุนกลับนะครับ ก็คือมอเตอร์มันหมุน แสดงว่ามันต้องมีแหล่งจ่ายพลังงานให้กับมอเตอร์ตอนที่เราถอดสายไฟออกนะครับ ซึ่งมันจะมี electric ball valve อยู่ สอง ประเภท ก็คือไฟ เอ ซี กับ ดี ซี เอา เอ ซี ก่อน เอ ซี เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า มันต้องต่อ ไฟเลี้ยง มันมี สาม สายนะครับ สอง สายจะเป็นไฟเลี้ยง ก็คือสาย ground หนึ่ง สาย ไฟหนึ่ง ก็คือต่อสลับได้ เอ ซี ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็คือ สอง สายเป็นไฟเลี้ยง อีกหนึ่งสายมันก็จะให้สีมาแล้วแต่ว่า จะให้สีอะไรนะครับ อีกหนึ่งสายมันจะบอก ไฟเนี้ยจะเอาไว้ แสดงสถานะ ถ้าสายนี้ต่อให้เปิด สายนี้ ตัดออกให้ปิด อ่า มันจะเป็นไฟบอกสถานะนะครับ อ่า ในในการ สร้างวงจรง่ายๆ มันทำได้ง่ายๆนี่แหละ อ่า อันนี้พอเข้าใจนะครับ พอเอามาต่อกันของไฟ เอ ซี นะครับ ของบอลวาล์ว เอ ซี มันก็เปิด พอถึง limit switch มันก็หยุดโดยธรรมดาอยู่แล้วนะครับ พอเอาออกปุ๊บ มันจะหมุนกลับอีกทาง พอถึง limit switch มันก็หยุด อ่า เพราะมันมีไฟเลี้ยงอยู่แล้ว สอง สาย อ่ะ อันนี้เคลียร์ แต่พอมาเป็น ดี ซี อ่า จะกี่โวลต์ก็ช่างนะครับ ตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นั่นแหละนะครับ ไอ้ ไอ้ไฟเลี้ยงเอาไปขับมอเตอร์เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ มันมี step down อยู่แล้ว วงจร step down เขาแค่ built-in เข้าไปไม่ใช่ปัญหานะครับ มันก็จะทำงานเหมือนกัน พอเราต่อเข้าไฟมันก็จะเอาไฟตัวเนี้ยไปเลี้ยงวงจรนะครับ มอเตอร์ก็จะทำงานถึง limit switch มันก็หยุด ปัญหาคือพอเราตัดไฟออก ไฟ ดี ซี ตัดออกหนึ่งสายมันไม่ครบวงจรนะครับ แล้วมันเอาไฟอย่างไหนมาหมุนมอเตอร์ก็ไปไล่ค้นนะครับไล่ค้นไปค้นมาเจอนะครับ ในวงจรมันเขียนบอกไว้เลยว่า backup power อ่าก็คือมันมีแบตเตอรี่สำรองอยู่นะครับ ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นแบตเตอรี่อะไรนะครับ ก็ไปไล่ค้นต่ออีกนะครับ ค้นไปค้นมาบางทีมันไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ มันใช้ capacitor ใช้ C แต่ว่าไม่ใช่ตัวเก็บประจุธรรมดานะครับ เป็นตัวเก็บประจุฟาร่า ก็คือเป็น supercapacitor เก็บประจุได้เยอะใช้แทนแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้เก็บประจุไฟฟ้าได้ยาวแบบแบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่อารมณ์แบตเตอรี่จ๋านะครับ มันแค่เก็บประจุได้เยอะ พอเก็บประจุได้เยอะ มันก็เก็บพลังงานได้เยอะ มันก็เก็บพลังงานได้มากพอที่จะให้บอลวาล์วเนี่ยปิดได้นะครับทำงานปิดได้ มันไม่ได้ใช้พลังงานเยอะขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็แค่เก็บเก็บได้เยอะ เอามาใช้พอที่จะปิดวาล์วได้ เพราะฉะนั้นตอนเปิดวาล์วนะครับ มันก็จะเก็บประจุให้กับตัว backup power หรือตัว super capacitor เนี้ยด้วย เอามาขับมอเตอร์เปิดด้วยนะครับ พอเราถอดสายออกนะมันจะไม่มีพลังงานจากแหล่งพลังงานภายนอกนะครับ มาปิดบอลวาล์วมันก็จะใช้พลังงานจาก supercapacitor มาปิดนะครับอ่ะก็จะแค่นี้แหละอ่ะหายสงสัยนะครับ นอนหลับได้ อันนี้คือการทำงานของ ดี ซี อ่า electric ball valve ก็คือมอเตอร์วาล์วที่เป็นแบบ ดี ซี มันมี backup power อยู่ข้างในนะครับ ถ้ากรณี backup power เสียมันไม่ยอมปิด เออก็เปลี่ยนนะครับหาซื้อมาน่าจะไม่แพงสักเท่าไหร่ ดีกว่าซื้อบอลวาล์วใหม่นะครับ อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอามาต่อวงจรสมาร์ทฟาร์มกันทีหลังนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ